อีก 800 เมตร ใช้สองช่องทางขวา เพื่อใช้ทางลาดไปราชบุรี นครปฐม
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้ว
เหลือ 20 นาที สำนักสงฆ์พุปะหัง ราชบุรี
อีก 500 เมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาด ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อใช้ทางลาด
แล้ว
ก็ถ่ายอย่างเงี้ยมันถึงจะสวย
ก็ถ่ายอยู่ เนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ดูดิขี้ฝุ่นตลบเลย
ไปขอคลิปกับเจ้า
หึ
ขอคลิปกับเดียว
ทำไม
ลงติ๊กต็อก
นี่ฉันคลิปฉันมันยาวนะ
จะไปตัด
ไม่ตัด อันนี้ฉันถ่ายยาวไปเลย